เนี่ยจุดชมวิว สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในโลก
อันนี้เหรอ อยู่ในรีสอร์ทนี่เหรอ
แต่เราอ่ะไม่ได้ลง
ก็เดี๋ยวกลับมาลงไง
ป้าเราไม่ได้กลับทางนี้
อ้าวกลับทางนี้ได้ไหมเหรอ
เราต้องรอรถไฟเป็นรอบ
แล้วพี่เจี๊ยบต้อง
ที่รีสอร์ทเนี่ยอ้วน
แล้วเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเดินลงมาไหมเหรอ
เดิน
ฝั่งนู้นเป็นภูเขาอะนี่
ใช่ ฝั่งนี้จะเป็นผา อันเนี้ยแหละรีสอร์ทที่บอกว่ามีกิจกรรมให้ทำที่
อันนี้แม่น้ำอะไรพี่เจี๊ยบ
ไม่รู้เขาบอกว่าลงลงลงที่ถ้ำกระแซแล้วก็จะถึงรีสอร์ทเลยใช่ใช่อันเนี้ยแหละอ้วนแล้วแบบเขาจะรวม
แม่น้ำแคว โอ้พี่เจี๊ยบดูดิหน้าผา อุ้ยเนี่ยตอนเนี้ยเสียวมากเลย
เขาเขาจะรวมอาหารที่เนี่ยตัวเองแล้วคือเขาบอกว่าลงลงลงที่เนี่ยปุ๊บถึงรีสอร์ทเลย
อ่ะพี่เจี๊ยบยืนแล้วยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนลงมาอีก <laughs> อืม
นี่นี่นี่มามองฝั่งนี้สิ จะได้รู้ว่าเนี่ยคือสะพานรถไฟสายมรณะนี่เห็นยัง
อุ้ย
เป็นสะพานไม้เนี่ย
อุ้ยเสียวหัวลงไปจริงๆเลย
อ๋อคนส่วนใหญ่มองลงฝั่งนี้
อยากพี่เจี๊ยบเห็นน่ะ
อยากมารีสอร์ทเนี่ยนะ
นี่ไงนี่ก็แม่น้ำไซโยกไงแพ้
พี่เจี๊ยบถ่ายมันน่ะ นี่นี่ไม่ต้องถ่ายมันเป็นวิดีโอ ไม่ต้องกด มันเป็นวิดีโออยู่แล้ว
รู้แล้วล่ะนะ
เอ๊ะหรือมันจะเป็นแม่น้ำแคว นั่นน่ะแพ้
ยาวไหมกระเส้นเนี้ยยาวเลยเหรอยาวถึงน้ำตกเลยเหรอ
นู่นตรงนู้นหมดแล้ว
นี่ไงนี่หมดแล้วเนี่ยขึ้นฝั่ง
ตรงแค่ช่วงนั้นที่มาเป็นสะพานไม้แต่
อ๋อ
แต่ตรงนี้มันก็เป็นตามปกติแล้ว
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบนี่
นะ
มือถือล่อนทิ้งไปเลย โอ้ตรงนี้เป็นหน้าผาเป็นภูเขาหินเลย
ก็ไม่มาถ่ายฝั่งนี้รถไฟเลี้ยวไปดิรถไฟเลี้ยว
นี่กำลังเลี้ยวแล้ว
สวยเลยเหรอ
นี่ไงดูดิ
อืม ป้าหน้าบ้านเลยป้าป้าป้าหันมานี่หันมานี่โอ้โหหน้าเบลอเลย
เล่
หน้าเบลอเลย
เนี่ยอ้วนสะพานไม้ถ่ายยัง
อืม เนี่ยเหรอที่ที่เขาบอกว่าสร้างยากเนี่ย
ก็ดูแล้วดูอีกก็ต้อง ระวังขาฝั่งก็เป็นขา ต่อไปไม่ได้นะมันไม่เข้ากันนะ
ยื่นทีหน้าหายไปแถบเลย
ขาเลยนะ
อ้วนก็ไปถ่ายฝั่งผายัง
ดูแล้ว
ถ่ายแล้วผา
ย้อนกลับไปมุมโน้นฝั่งมาเร็วๆนี่ไง
นี่นี่มีถ้ำด้วยนะ
ถ้ำกระแสอุ้ยถ่ายย้อนกลับไปมุมโน้น
ไหน
เห็น เห็นหางรถไฟเปล่า
อ่า
เมื่อกี้หางไม่อยากตรงนั้นหางเนี่ย
งั้นเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาสิแล้วก็มาลงนี้ เดินมาก็ได้นี่ เดี๋ยวเราจะลงป้ายนี้
ถ้าเราลงป้ายนี้ เราก็ไม่ถ่าย